สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทักทายจาก Pennsylvania นะคะ ปลูกแบบธรรมชาติค่ะคุณผู้ชมคะ ไม่ได้บำรุงอะไรมากจริงๆแล้วก็ เป็นสตรอเบอรี่ที่เก็บรวบรวมพันธุ์ไว้นะคะ อันนี้ขุดมาจากแปลงแล้วก็ รวบรวมพันธุ์ไว้ ในกระถางนะคะ แต่ว่าเขาก็ออกลูกนะคะ ติดลูกให้เรา ก็เลย เป็นกำไรนะคะ <laughs> นี่ค่ะ สุกแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ จะเก็บก่อนที่กระรอกมันจะมากินก่อนเรานะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะคะ นี่ลูกแดงๆ นี่นะคะ ปลูกแบบธรรมชาติลูกก็ไม่ค่อยโตนะคะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ มีคนมาแอบชิมแล้วนี่ค่ะ เป็นรอยถลอกถลอก นี่นะคะ ตรงนี้อีก นี่ เอา นี่นะคะ นี่ก็เหมือนกัน พรุ่งนี้ก็จะสีแดงแล้วนะคะ ลูกแบบนี้ ก็เก็บก่อนที่ ตัว squirrel มันจะมากินนะคะ นี่ค่ะ ต้นสตรอเบอรี่เราก็จะไม่โตมากนะคะ เป็นจุดประสงค์ก็คือจะรวบรวมพันธุ์ไว้ เดี๋ยวก็ปีหน้าก็ค่อย บำรุงอีกทีนึง หรือไม่ก็ ช่วงปลายซัมเมอร์นะคะ ก็จะบำรุงเขาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็รวบรวมพันธุ์ไว้ก่อน นะคะ เริ่ม ผลของเขาก็เริ่มจะ แก่นะคะ นี่ แบบนี้ อันนี้ก็เด็ดได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลูกที่ร่วงๆแบบนี้ก็คือ <laughs> มีใครดื้อๆ ซุกซน มาเด็ดก่อนนะคะ ก็ต้องเป็นตัว squirrel แน่เลย เพราะว่าอยู่ที่นี่ มีเยอะมากเลยค่ะ ในสวนเนี่ย ตัว squirrel นี่เต็มไปหมดเลย นี่เข้ามาชิมนะคะ เห็นไหม นี่มากัดทิ้งไว้แบบนี้นะคะ <laughs> นี่ ก็มีหลายผลอยู่นะคะที่ อันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะแดงแล้วนะคะเนี่ย จะสีชมพู พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชมพูแล้ว เอาเก็บไปก่อน นี่นะคะ กำลังติดลูกอ่อน นี่ก็มีอยู่หลายกระถางนะคะ 50 กว่ากระถาง ก็เดี๋ยวค่อยบำรุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็รวบรวมพันธุ์ไว้ก่อน นี่อันนี้ก็สีเรื่อยๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกเรื่อยๆนิดนึงละ นี่ก็ ใครซุกซนมาเด็ดทิ้งไว้ นี่นะคะ อันนี้ก็ออกเรื่อยๆเหมือนกัน นี่ แล้วเก็บไปชิม จิ้มเกลือ จิ้มน้ำตาลก็อร่อยนะคะ อย่างเงี้ยจริงๆแล้วทานได้นะคะ นี่เขาจะออกเปรี้ยวๆอมหวานหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็พาคุณผู้ชมมาดู เก็บสตรอเบอรี่ก่อนที่ตัว squirrel มันจะมากินของเราก่อนนะคะ <laughs> วันนี้ก็ ลาคุณผู้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ